สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งนะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ สนใจสั่งซื้อที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สามารถรับชมได้ก็จะมีแม่พันธุ์มาให้ชมด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
เมืองเชียงใหม่นะคะ อันนี้ต้นละ 60 นะคะ เมืองเชียงใหม่ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตับจังหวัดใบกลมนะคะ แล้วเขาก็จะมีจังหวัดเชียงใหม่อีกอันหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์ อันนี้เป็นไม้มีหัวนะคะ กัดสีแจ่มมาก อันนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ ม่านนางพิมพ์ อันนี้เป็นสีกาญจนาหน้าทองนะคะ เหมือนจะมีหน่อมาค่ะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 160 บาทนะคะ สวยมากนะคะ หน้าสวย เป็นเจน2นั่นเองนะคะ หลวงปู่ขาวนะคะ หลวงปู่ขาว อันนี้สามารถกัดขาวได้ทั้งใบเลยนะคะ หัวใบเป็นสีชมพู อันนี้ให้ไปต้นละ 50 นะคะ อันนี้เป็นม่วงมหาการนะคะ กับไก่ทองนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ เป็นไม้ที่กัดสีสวยทั้งคู่ อันนี้ออกม่วงเข้มแล้วก็อันนี้กัดแดงนะคะ ภูพิงนะคะ อันนี้สีหวานมาก อันนี้ขอต้นนี้ให้ไป 90 นะคะ ภูพิง เป็นไม้เก่านะคะ ใบแข็งก้านแข็ง ต้นนี้เป็นกำแพงแสนนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 60 นะคะ กำแพงแสน ไม้ตัวนี้จะจุดเยอะนะคะ อันนี้ก็สวยค่ะ เพชรเจ็ดสีนะคะ ต้นนี้ขอ 100 บาท เป็นด่างแบบด่างลายเปิดๆนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดแดงขึ้นนะคะ อันนี้พญาสุรเสนนะคะ แพ็คคู่ในกระถาง2ต้นเลย เป็นไม้หัวค่ะ ใบยาวสวยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 70 นะคะ อันนี้ปราสาททองค่ะ ใบเดียวแต่กัดสวยมาก อันนี้เป็นไม้หัวค่ะ ใบจะไม่ดก อันนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ อันนี้เป็นพญามนนะคะนะคะแจ่มมากเม็ดชมพูค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นนี้ขอ 80 นะคะ อันนี้จะเป็นพันดาวนะคะ ต้นนี้ให้ไปอยู่ที่ 90 นะคะ เม็ดเยอะๆถี่ๆเลยพันดาว อันนี้นายทองเหม็นค่ะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ 120 บาทนะคะ นายทองเหม็น แล้วก็จะมีไซส์ย่อมกว่านี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 60 นะคะ จะมี2ไซส์แบ่งนะคะ ไซส์นี้เหลือต้นเดียวนะคะ ไซส์ 120 มุกดาหาร เป็นตับจังหวัดไม้ป้ายค่ะ อันนี้เป็นราตรีประดับดาวใบใหญ่มากนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 130 บาทนะคะ ต้นแบบใบเบ้อเร่อเลยนะคะ แก่ตัวแล้วนะคะ ราตรีประดับดาว อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะคะ ต้นนี้มีป้ายครึ่งใบด้วย ขออยู่ที่ อันนี้ขอ 90 นะคะ อันนี้ดารานพรัตน์นะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ต้นละ 70 นะคะ ดาราก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ อันนี้เป็นหมอจินดาค่ะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะใบน่ารักมากนะคะนี่เหมือนรูปหัวใจเลยกัดสีชมพูต่อไปอันนี้เป็นพญามัจจุราชนะคะใบแข็งมากๆนะคะต้นนี้ก็จะออกเข้มๆเลยทนนะคะขออยู่ที่80นะคะพญามัจจุราชนะคะหน้าใบอาจจะเปื้อนนิดนึงช่วงนี้ฝนตกทุกวันนะคะแต่ถ้าใบสะอาดนี่คือเงามากเลยอันนี้สาววารินแผงป้ายนะคะนี่อันนี้ให้ไป100นะคะอันนี้จะเป็นเทพอมฤตนะคะฟอร์มนี้จะอยู่ที่80นะคะจะกัดขาวได้ทั้งใบเลย นางสุชาดานะคะก็จะมีแบ่งอีกนะคะต้นละ80 บาทนะคะเปิดสวยมากอันนี้อยู่ในตับพุทธประวัตินะคะมีมัคควานรังสรรค์แบ่งด้วย1กระถางนะคะอันนี้เหมือนจะ2ต้นนะคะ นี่ไม่แน่ใจนะคะเผลอๆก็มีหน่อมาอีกอันนี้ขออยู่ที่80นะคะมัคควานรังสรรค์อันนี้ก็จะเป็นไม้ตามหานะคะก้านเขาจะออกสีสายบัวหรือบางคนเรียกก้านดำนะคะอันนี้เป็นประชานะคะประชาไม้เก่าค่ะสีชมพูเส้นขาวนะคะอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่70นะคะอันนี้น่าจะเป็นบันดาลทรัพย์แผง นี่ค่ะสวยมากมีหน่อนะคะต้นนี้ลายสวยอันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะไก่ค่ะอันนี้เป็นไก่เจ้าเล่ห์นะคะไก่เจ้าเล่ห์เขาจะพื้นใบเปิดๆแล้วก็มีหน่อมาด้วยต้นนี้นะคะพื้นใบเปิดๆกัดสีออกเนี่ยค่ะแดงๆส้มๆอันนี้ขออยู่ที่70นะคะไก่เจ้าเล่ห์อันนี้ก็สวยอันนี้จังหวัดนะคะราชบุรีเนี่ยค่ะไก่ทองเวลาเป็นพุ่มเป็นกอสวยมากนะคะเขาจะแดงแล้วก็เส้นขาวไก่แก้วสวรรค์นะคะต้นนี้เขาจะมีหน่อมานะคะเหลืออยู่1กระถางเท่านั้นนะคะมีพี่ถามกันเข้ามาเยอะเลยอันนี้เป็นไม้ที่กัดสวยกัดออกหน้าส้มๆเลยนะคะอันนี้ขอ100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นชมพูทวีปค่ะป้ายเยอะมากกัดสีด้วยแล้วก็มีอสงไขยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่100นะคะอันนี้เป็นสีเลิกงามนะคะสีเลิกงามอันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้เดี๋ยวกัดแดงได้นะคะบนพื้นใบคือทั้งด่างทั้งป้าย แล้วก็กัดสีนะคะคังจินดานะคะอันนี้ไม่ได้พามาชมนานเลยมีหน่อแล้วค่ะต้นนี้ขอ60นะคะเป็นไม้ที่ใบเล็กๆฟอร์มเตี้ยๆพุ่มๆนะคะอันนี้ไก่แก้วมาลายทองฟอร์มนี้จะอยู่ที่60นะคะเป็นฟอร์มเริ่มกัดมาจะกัดเป็นหน้าออกแดงๆส้มๆนะคะสบายนางฟ้าค่ะต้นนี้2ต้นค่ะในกระถางอันนี้ขอ120นะคะ120 บาทสบายนางฟ้าเป็นไม้ใบแข็งนะคะกัดโทนชมพูนี่ค่ะอันนี้เขาสมิงนะคะ ไม้เก่าสวยมากนะคะเขาสมิง แล้วก็ไล่มาตรงนี้เป็นร่ำรวยนะคะสังเกตฟอร์มเขาจะไม่สูงนะคะร่ำรวยเป็นไม้ป้ายฟอร์มพุ่มๆเตี้ยๆนะคะตรงนี้ก็จะเป็นซูสีไทเฮานะคะสีแดง แดงตรงนี้ทั้งหมดเลยเป็นซูสีไทเฮาตอนนี้มีต้นลูกแบ่งต้นละ40นะคะข้างๆกันอันนี้คือไก่เจ้าเล่ห์ค่ะตอนโตขึ้น สวยมากนะคะนี่อันนี้หล่อน้ำในกระมังนะคะแต่ตรงนี้พ่อเอาไปผ่าหัวก็เลยตอนนี้ไม่มีต้นไม้นะคะกระมังนั้นอันนี้สายพระเนตรนะคะสายพระเนตร อันนี้เป็นบับเบิ้ลนะคะ บับเบิ้ลไทย อันนี้น่าจะหมดรุ่นไปนะคะ เดี๋ยวถ้ามีแบ่งอีกเดี๋ยวหนูมาอัปเดตให้ อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหลืองนะคะ นี่เลยค่ะ เพชรมณีนะคะ สวยมากเป็นไม้ที่กัดแล้วกัดได้ทั้งใบเลยนะคะ จริงๆกัดแบบไม่เหลือเขียวเลยนะคะ เพชรมณีตอนนี้ก็มีแบ่งแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นมีซับนะคะ มีซับ อันนี้กุมภกันนะคะ ใบยาว ยักษ์กุมภกันนะคะ อันนี้ก็เป็นหนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงเป็นตับรามเกียรติ์นะคะ อันนี้ นี่ ตอนนี้น่าจะมีลูกแบ่งอยู่1ต้นต้นละ70นะคะ อันนี้ไม่ได้ถ่ายให้ชมนานมากนะคะ อันนี้คือจังหวัดบึงกาฬนะคะ สวยมากใบกลมออกส้มๆเลยนะคะ อันนี้เป็นจังหวัดราชบุรีนะคะ ราชบุรีตอนนี้ก็จะมีแบ่ง100 บาทนะคะ ข้างๆก็เป็นพรมฤาษีนะคะ ราชบุรีนี่แดงมากเลยนะคะ แดงเงาๆราตรีประดับดาว ตรงนี้ก็จะเป็นขวัญดาวกับนางสุชาดานะคะ อันนี้ก็จะเป็นยักษ์ปักหลัน นี่ยักษ์ปักหลันตอนนี้ยังมีแบ่งนะคะ มีแบ่งต้นละ50เขาเป็นตับรามเกียรติ์เหมือนกันเป็นยักษ์ที่ป้ายนะคะ เนี่ยค่ะ มหาชัยนะคะ ตอนนี้ใครสนใจนะคะ หนูมีแบ่งอยู่ที่ต้นละ40นะคะ อันนี้แวะพามาชมต้นแม่ค่ะ ยิ่งโตยิ่งป้ายสวยแต่ว่าเขาป้ายมาแต่เด็กเลยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ ที่เป็นสีชมพูกัดนะคะ อันนี้ตอนเด็กๆก็จะออกเขียว อันนี้เริ่มกัดแล้วนะคะ ฟอร์ม2ต้นคู่ค่ะ ในกระถางน่าจะเป็น5นิ้วหรือ 5.5 นะคะ อันนี้หนูขออยู่ที่กระถางละ200 บาทนะคะ อันนี้เป็นบูไนนะคะ ต้นละ150 เป็นบอนใบกลมนะคะนี่ค่ะ สาวารินป้ายนะคะ อันนี้เป็นรัตนมณีนะคะ เป็น6นิ้วค่ะ มีหน่อฟอร์มกอมาเลย อันนี้ขออยู่ที่กระถางละ200 บาทนะคะเนี่ยค่ะเหลืองพระนารายณ์ กัดเต็มแล้วสวยมากนะคะ จากที่ตอนเด็กๆจะเขียวหน่อยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ลูกไม้ของหนูเองค่ะ ออกม่วงชมพูนะคะ อันนี้ 2,000 ค่ะ มีนาง ทุงสะเทวี อันนี้กัดชมพูนะคะ ส่วนนี้เป็นพระนางสุจิตตานะคะ อันนี้6นิ้วค่ะ ขออยู่ที่220นะคะ นี่อันนี้เป็นม่วงเจริญค่ะ เป็นสีม่วงใบไทยนะคะ สีม่วงจะมีไม้โทนนี้ไม่กี่ชนิดนะคะนี่อันนี้ก็เป็นไม้เก่าอีกชนิดหนึ่งนี่ค่ะอันนี้มี3สายพันธุ์นะคะ มีซูมาอี้นายเมือง แล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้ของที่สวนเอง สีชมพูสวยมากนะคะ อันนี้นะคะแพ็ค3ต้น ในกระถางเลยคุ้มมากๆ อันนี้ขอ120นะคะ120 บาท อันนี้จะได้เป็นหลวงปู่อ่ำนะคะ แล้วก็มีพระเจ้าตากนะคะ อันนี้ขอ100นะคะ อันนี้เป็นซูสีไทเฮากับรัตนสินนะคะ นี่อันนี้ก็ให้ไปในกระถางเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ให้ไป80นะคะ อันนี้ก็3สายพันธุ์นะคะ มีทศกัณฐ์ เพชรบ้านปทุมนะคะ ใบนี้อาจจะไหม้นิดนึงเป็นไม้นอกตู้นะคะ แล้วก็เป็นเทพอักษราอันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้เป็นไม้เหลืองนะคะ เม็ดแดงเข้มมากเลยค่ะ อันนี้แล้วก็ไก่รัศมี โอ้ยังไม่หมดค่ะ มีสุนทรภู่ด้วยนะคะ3แบบในกระถาง อันนี้ขอ150นะคะ คุ้มมากเลย อันนี้จะเป็นมนชาละวันค่ะ ในกระถางนี้มี3ต้นด้วยกันนะคะ อันนี้ขออยู่ที่250นะคะ ฟอร์มสวยมากนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นพญาหงส์มีหูใต้ใบ อันนี้ก็3ต้นเหมือนกันนะคะ นี่กำลังตบพุ่มดีเลย อันนี้ขออยู่ที่250นะคะพญาหงส์จะเป็นไม้เก่านะคะ หน้าออกสีส้มๆแดงๆ อันนี้แหลมทองนะคะ แหลมทอง นี่มีหน่อเรียบร้อย อันนี้ขออยู่ที่200 บาทนะคะ อันนี้เป็นเสน่ห์ดารานะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่90นะคะ เสน่ห์ดารา กัดด้วยมีเม็ดด้วยนะคะ อันนี้งามวงวานนะคะ นี่มีพรสวรรค์1ต้นนะคะ ยังไม่หมดค่ะ มีอันนี้เป็นราชพฤกษ์อีก1ต้นใบยาวนะคะ เขาจะอยู่3สายพันธุ์เลยในกระถาง อันนี้ขออยู่ที่90นะคะ อันนี้เป็นมนกิตยานะคะ ใบยาวสวยมาก แล้วก็จะมีหนุมานจองถนนนะคะ มีอันนี้เป็นเท้ามหาพลนะคะ ปลายด้วย อันนี้ขอ100 บาทนะคะ อันนี้นะคะเป็นแก้วมังกรค่ะ สวยมาก มีหน่อนะคะ เป็นไม้ที่ตามหาด้วยนะคะ คุ้มมากเลยมีหัว ต้นนี้ขออยู่ที่200 บาทนะคะ นี่เป็นจังหวัดระยองนะคะ พร้อมกับมรกตสยาม อันนี้ขอ100 บาทนะคะ ระยองป้ายนะคะ สวยมาก นารีแช่มช้อยนะคะ กับกระบี่ในร้อย กระบี่ในร้อยจะด่างด้วยนะคะ ไผ่ด่าง อันนี้ให้ไปอยู่ที่90 บาทนะคะ นี่เอาหน้าใบออกมาให้ดูป้ายสวยค่ะ อันนี้ขออยู่ที่80นะคะ อันนี้จะเป็นอรุณชนะนะคะ อรุณชนะ นี่ มีอีกต้นหนึ่ง องค์หญิงทอฝันนะคะ อันนี้หนุมานหาวนะคะ อยู่กับไก่สวรรค์ หาวนี่เป็นไม้ตามหานะคะ ไก่สวรรค์ออกแดงมาแล้วนะคะ แพ็คคู่ค่ะ อันนี้ขอ200 บาทนะคะหนุมานหาวก็พื้นขาวเม็ดแดงนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ เหลืองส้มนะคะ อยู่กับหยาดฝนใบยาวนะคะ หรือว่าหยาดฝนโบราณนั่นเอง อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ เหลืองส้มสวยมาก หน้าเหงา อันนี้ไก่อมรินทร์ค่ะ อยู่กับใบไผ่นะคะ ใบไผ่อันนี้แปลกมากเลย นี่ อันนี้มี2ใบนะคะ ในก้านเดียว ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ไก่อมรินทร์ขออยู่ที่100นะคะ นพเก้ากับหยาดฝนนะคะกำลังตามหากันอยู่เลยนพเก้าสวยมากเลยต้นนี้นะคะ พร้อมหน่อมาด้วยนะคะ อันนี้พร้อมหยาดฝนใบยาวด้วย อันนี้ขออยู่ที่ 110 บาทนะคะ110 บาทคุ้มมากนะคะแพ็คคู่อันนี้เป็นนางละครนะคะที่เป็นไม้กาบมีหน่อด้วยแล้วก็อยู่กับเศรษฐีสุพรรณ นี่อันนี้ขอ100นะคะอันนี้เป็นไก่ทองนะคะไก่ทองอันนี้ฟอร์มต้นเดียวแต่ว่ากัดสีแล้วไก่ทองเขาจะกัดแดงเส้นขาวนะคะต้นนี้ขอ60นะคะอันนี้คุ้มมากได้เป็นเนี่ยค่ะลูกไม้กำมะหยี่นะคะกระดูกชัดหน้าใบสวยนะคะแล้วก็ได้ปีโค้งที่กัดสีแล้วแบบนี้อีกหนึ่งต้นนะคะกระถางนี้ขออยู่ที่170นะคะ170คุ้มมากอันนี้เป็นนางกิรินีกับเมืองเกาะเกร็ดนะคะอันนี้ให้ไป150นะคะมีหน่อมาแล้วอันนี้เป็นลูกไม้ ส้มเหลืองนะคะวันนี้อันนี้ก็จะเป็นแพ็คคู่กับม่านนางพิมพ์นี่อันนี้ขอ100 บาทนะคะอันนี้เพชรมณีค่ะที่กัดชมพูที่หนูเปิดคลิปไปวันก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะคะอยู่ด้วยกันเลยอันนี้ขออยู่ที่80 บาทนะคะอันนี้เป็นทองพันช่างนะคะชื่อของเขาทองพันช่างกัดลายมาแล้วนะคะอันนี้คนต้นจะเป็นนางรากสดนะคะอันนี้ให้ไป80นะคะ2สายพันธุ์เลยอันนี้เป็น เนี่ยค่ะเท้ามโหธรเทวีนะคะอันนี้มโหธรเทวีอันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทใบสวยมากนะคะถ้าใครชอบแบบสไตล์บอนใบเขาเรียกอะไรใบยาวนะคะบอนเก่าแบบนี้ค่ะ กัดสีสวยนะคะอันนี้นะคะเป็นเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ใบกลมนะคะออกแดงทิพวารีแล้วก็อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะที่ทรงใบแปลกๆหน่อยแล้วก็กัดชมพูนะคะอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะผสมสาววารินนะคะกระดูกชัดมันจะเข้มขึ้นเยอะกว่าเลยนะคะ นี่แล้วสียังสวยเลยสีแปลกนะคะมีโชคล่ำซ้ำมา1ต้นนะคะในกระถางนี้อันนี้ขอ150นะคะคุ้มมาก นะคะ ลูกไม้ผสมสาววาลินนะคะอันนี้เทวกรรมลังลักนะคะด่างด้วยกัดด้วยนะคะแล้วก็จะมีโชคล่ำซ้ำนะคะอันนี้ให้ไป100 บาทนะคะอยู่กระถางเดียวกันเลยอันนี้ใบผิวสวยเท้าจันทชนค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่70นะคะเท้าจันทชนสีหวานแล้วก็ใครชอบใบที่แบบผิวๆหน่อยนะคะสวยดีค่ะอันนี้ลกพุ่มดีอันนี้นี่ลูกไม้นะคะออกสีแดงๆเหลือบๆแล้วก็อันนี้เป็นยอดมงกุฎแผงนะคะต้นนี้ขออยู่ที่70นะคะอันนี้จะเป็นเมืองนครชุมนะคะใบแข็ง สวยมากเลยหน้าเงานะคะหน้าออกส้มอันนี้เป็นมะปรางทองนะคะต้นนี้ขออยู่ที่130นะคะ130เมืองนครชุมได้2นอแล้วก็ได้มะปรางทองด้วยมะปรางทองก็ใบแข็งนะคะต่อไปอันนี้เป็น นางมนโทนะคะ นางมนโท สวยมากเป็นไม้ที่สีหวานใบผิวนะคะ อันนี้ที่เห็นใบเขียวนี่จะเป็น มีชื่อว่า มหาเทพนะคะ เดี๋ยวจะกัดแดง อันนี้ให้ไป120นะคะ อันนี้เป็นพิเภกนะคะพิเภกเฉยๆกับขวัญดาวนะคะ นี่พิเภกไม้เก่ามีพี่หลายท่านถามกันมา เริ่มกัดลายแล้วนะคะ ขวัญดาวก็จะเป็นไม้จุดเยอะๆนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้สีปักใต้นะคะ สีปักใต้นี้มีหน่อด้วยนะคะ เป็นไม้มีหัว แล้วก็อยู่กับวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะ อันนี้ขอ150นะคะ เป็นไม้หายากแล้วนะคะ สีปักใต้จะออกสีหวานๆนะคะ แล้วก็ตัดขาวนวลๆค่ะ อันนี้เป็นไก่ทองนะคะ ไก่ทอง นี่กับด่างเกยชัย ด่างเกยชัยเป็นจระเข้ด่างเกยชัยนะคะ อันนี้มีหน่อแล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้เรืองพระนารายณ์นะคะ ที่ถ่ายต้นแม่ให้ชมไปนะคะ อันนี้ใบแข็งมากนะคะ พื้นกัดชมพูแล้วทรงใบสวยด้านล่างที่เป็นใบยาวแบบนี้นะคะ นี่อันนี้คือขวัญสิริแผงนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่90นะคะ เรืองพระนารายณ์ตอนนี้มีแบ่งต้นเดียวเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ แก่ตัวแล้วมีหัวแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น3สายพันธุ์มีอันนี้ที่เห็นหน้ากล้องเลยจะเป็นมีซับนะคะ ชื่อดีมากมีซับกระดูกชัดเส้นชัดนะคะ มีลูกไม้ไก่นะคะ แล้วก็มีใบหอกใบไผ่สีเหลือบๆออกแดงด้วยนะคะ1ต้น นะคะ3สายพันธุ์เลย อันนี้ขอ100 บาทนะคะ อันนี้ลูกไม้ค่ะ อันนี้ขออยู่ที่120นะคะ สวยมากโทนเข้มๆนะคะ อันนี้ทองประกายแสดค่ะ สีออกแสดๆส้มๆนะคะ ต้นนี้ให้ไปมีหน่อแล้วด้วยค่ะ อันนี้ขอ80 บาท อันนี้เป็นชมพูทวีปค่ะ อันนี้คือเต็มฟอร์มเขาเลยค่ะ ทั้งกัดทั้งป้าย แล้วก็มีผู้พิงอีกหนึ่งต้นนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ อันนี้เป็นพรมฤาษีนะคะ พรมฤาษีจะก้านแดงอยู่กับลูกไม้ค่ะ ลูกไม้อันนี้ก็ลายออกแดงๆส้มๆนะคะ สวย อันนี้ขออยู่ที่100 บาท เอาไปทำกอได้นะคะ มีหลายต้นเลยค่ะในกระถางนี้ อันนี้เป็น2ไก่ค่ะในกระถางเดียวกัน อันนี้เป็นไก่มเหสวนนะคะ กัดชมพูกับไก่ฮาวายนะคะ คู่นี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะ คุ้มมากได้2ไก่เลย อันนี้เป็นบอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ พื้นเข้มเม็ดทั่วใบเลยนะคะ อันนี้ได้หลายหน่อด้วยค่ะในกระถางนี้คุ้มนะคะ อันนี้ขออยู่ที่70 บาทเท่านั้นค่ะ อันนี้เป็นแพ็คคู่ค่ะ เป็นไม้เลิฟนะคะ ไม้เลิฟชั้นใบสวยนะคะ นี่พอฟอร์มใบประกวดฟอร์มก่อธรรมชาติสวยมากนะคะ อันนี้เป็นโทนชมพู แล้วก็อันนี้มีที่คำพรด้วยนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่80นะคะ แพ็คคู่ค่ะ ที่คำพรก็สีสวยนะคะเนี่ยค่ะ นาลีบูรพานะคะต้นนี้2หน่อคุ้มมากแล้วกัดสีเต็มด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ ไม้ป้ายอันนี้เป็นลูกไม้กับหลวงปู่อ่ำนะคะ อันนี้แพ็คคู่ขออยู่ที่60ค่ะ
สนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์